สวัสดีค่ะคุณผู้ชมนำคุณผู้ชมทุกท่านนะคะมาพบกับรายงานการแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทยครั้งที่ 48 หรือว่าดอกจานบ้านเชียงเกมส์ค่ะคุณผู้ชมสามารถที่จะติดตามรับชมทั้งไฮไลท์แล้วก็บรรยากาศของเกมส์การแข่งขันได้ทุกวันในเวลา 21 นาฬิกานะคะจนกว่าจะสิ้นสุดการแข่งขันค่ะซึ่งในช่วงแรกนี้นะคะแนนนำคุณผู้ชมทุกท่านค่ะไปพบกับไฮไลท์และบรรยากาศการแข่งขันกีฬาตะกร้อในประเภททีมเดี่ยวหญิงนะคะเป็นการเจอกันของทีมม้ามืดค่ะที่โคจรมาพบกับดีกรีเจ้าของเหรียญทองแดงจากครั้งที่ผ่านมาผลงานของทั้งสองทีมนั้นจะเป็นอย่างไรไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ ส่วนการแข่งขันเซปักตะกร้อวันนี้มีการชิงชัยกัน1เหรียญทองในประเภททีมเดี่ยวหญิงเป็นการพบกันระหว่างมหาวิทยาลัยธนบุรีที่โชว์ฟอร์มเหนือความคาดหมายคว่ำแชมป์เก่าอย่างมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติในรอบรองมาได้และเข้ามาชิงเหรียญทองกับมหาวิทยาลัยรามคำแหงเจ้าของเหรียญทองแดงจากกีฬามหาวิทยาลัยครั้งที่ผ่านมา ซึ่งผลการแข่งขันกลายเป็นว่าทีมม้ามืดอย่างมหาวิทยาลัยธนบุรีเอาชนะไปได้ 2-0 เซตด้วยคะแนน 21-16 และ 21-17 คว้าเหรียญทองนี้มาครองได้สำเร็จค่ะ
รามคำแหง
0
รามคำแหงได้แต้ม ธนบุรีได้แต้ม ทีมเสิร์ฟ ธนบุรี
คือ
รามคำแหงได้แต้ม ชลบุรีได้แต้มค่ะ21-17เกมสนามค่ะ เปลี่ยนแดน
เรามาต่อกันที่กีฬาว่ายน้ำซึ่งมีการชิงชนะเลิศกันทั้งหมด 7 รุ่น โดยทางมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี กวาดเหรียญทองเรียบทั้ง 7 รุ่นค่ะ ซึ่งไฮไลท์นั้นไปอยู่ที่การทำลายสถิติกีฬามหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทย ของฉลามจัสดุลยวัฒน์แก้วศรียง นักว่ายน้ำทีมชาติไทย ส่วนผลการแข่งขันของทั้ง 7 รุ่นจะเป็นยังไงนั้นไปติดตามกันได้เลยค่ะ ประเภทฟรีสไตล์ 100 เมตรหญิง แชมป์ในรุ่นนี้คือเงือกจอยเจนจิราศรีสะอาด ดีกรีทีมชาติไทย เข้าป้ายมาเป็นอันดับที่ 1 ด้วยเวลา 59.24 วินาที คว้าเหรียญทองไปครองได้อีก 1 เหรียญ ตอนนี้เราเปลี่ยนบรรยากาศมาสัมภาษณ์พูดคุยนะคะกับแชมป์เหรียญทองการแข่งขันฟรีสไตล์ 100 เมตรหญิงค่ะน้องจอยเจนจิราศรีสะอาดสวัสดีค่ะก่อนอื่นแสดงความยินดีด้วยนะคะกับการคว้าเหรียญทองเหรียญที่ 2 ในการแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยความรู้สึกกับผลงานในวันนี้เป็นยังไงบ้าง
ก็จริงๆก็รู้สึกดีใจที่สามารถทำเหรียญทองให้กับมหาลัยได้ค่ะ แต่ว่าผลงานตอนนี้ยังไม่ค่อยน่าพอใจเท่าไหร่ค่ะ
เมื่อกี้แอบคุยนอกรอบ เรารู้สึกว่าผลงานเราที่อาจจะต่ำกว่ามาตรฐานเล็กน้อยเรามองว่าอุปสรรคสำคัญคืออะไรสำหรับการแข่งขันในครั้งนี้มีไหมคะ
ค่ะจริงๆน้ำในสระเย็นมากเลยค่ะ น้ำเหมือนแบบน้ำในตู้เย็นเลย
คือหลายคนอาจจะไม่รู้นะคะว่านี่อาจจะเป็นหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้สถิติหลายๆอย่างเนี่ยมันไม่ตรงไปตามเป้าหมายเพราะจริงๆแล้วนักกีฬาเองทุกคนอยากลงไปแล้วทำลายสถิติและนอกจากนี้นะคะเธอยังเป็นนักกีฬาดีกรีทีมชาติไทยซีเกมครั้งที่ผ่านมา2ทอง3เงินและ1ทองแดงหลังจากการแข่งขันเสร็จสิ้นแล้วในกีฬามหาวิทยาลัยหนูมีโปรแกรมอะไรต่อ
ใช่ ค่ะก็จะมีบินไปเก็บตัวที่ประเทศเนเธอร์แลนด์ค่ะแล้วก็กลับมาแข่งซีเกมที่กัมพูชาค่ะ
ซึ่งหวังอย่างยิ่งนะคะว่าประสบการณ์ในการไปเก็บตัวในครั้งนี้จะส่งผลให้การแข่งขันกีฬาซีเกมซึ่งถือว่ากีฬาว่ายน้ำเป็นอีกหนึ่งเหรียญความหวังให้น้องจอยแล้วก็ทัพนักกีฬาไทยนั้นสามารถทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมตอนนี้ไม่รบกวนเวลาแล้วเดี๋ยวให้ไปรับเหรียญรางวัลนะคะขอบคุณค่ะ ประเภทต่อมาคือฟรีสไตล์ 100 เมตรชายชัยชนะตกเป็นของดุลยวัฒน์แก้วศรียงดีกรีทีมชาติไทยว่ายนำมาแบบม้วนเดียวจบเข้าเส้นชัยมาด้วยเวลา 51.43 วินาทีคว้าเหรียญทองไปครองพร้อมกับการทำลายสถิติว่ายเร็วที่สุดในการแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทยในรุ่นนี้ไปอีกด้วยค่ะ อีกหนึ่งบุคคลค่ะ ที่วันนี้เป็นอีกหนึ่ง new record new event ของรายการนี้ด้วยนะคะแสดงความยินดีกับน้องจัดดุลยวัฒน์แก้วศรียงสวัสดีค่ะ โอ้โห ผลงานในรายการนี้เมื่อสักครู่นี้คุยนอกรอบ พี่ไม่พูดให้หนูพูดเองเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ค่อนข้างภูมิใจครับ แล้วก็เกินจุดที่คาดหวังไว้กับการแข่งครั้งนี้ครับ
วันนี้เป็นอีกหนึ่ง new record ที่เกิดขึ้นพอใจมากน้อยแค่ไหนและทราบมาว่าจริงๆเรามีสถิติที่ดีกว่านี้ด้วย
ก็ค่อนข้างพอใจครับ เพราะว่า หลังจากปีใหม่ทางสโมสรหยุดไป 2 อาทิตย์ครับ แล้วก็ได้ซ้อมประมาณ 3 อาทิตย์ก่อนจะมาทำการแข่งขันแมตช์นี้ครับ
แต่อีกหนึ่งภารกิจสำคัญของน้องจัดแล้วก็ทีมว่ายน้ำทีมชาติไทยของเราก็คือการแข่งขันกีฬาซีเกมในช่วงกลางปีความพร้อมณเวลานี้และเป้าหมายสำหรับตัวเองเป็นยังไงบ้าง
เป้าหมายคืออยากทำเหรียญที่ดีกว่าเดิมจากครั้งที่แล้วครับ ในครั้งที่แล้วได้เหรียญเงินในท่าเดี่ยวผสม 200 เมตรครับ แล้วก็ตอนนี้โค้ชก็ได้ มีการวาง session ที่พร้อมที่จะพัฒนาไปถึงซีเกมเรียบร้อยครับ
ประเภทที่ 3 คือกบ 200 เมตรหญิง แชมป์ตกเป็นของเพียงขวัญปวโพตะโก เข้าเส้นชัยมาด้วยเวลา 2 นาที 36.03 วินาที คว้าเหรียญทองในรุ่นนี้มาครอง ประเภทที่ 4 เดี่ยวผสม 200 เมตรชาย เหรียญทองตกเป็นของฉลามจัสดุลยวัฒน์แก้วศรียง เข้าเส้นชัยมาด้วยเวลา 2 นาที 10.04 วินาทีเฉือนชนะธนกฤษเผ่าพินจากมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพไปเพียงแค่ 0.34 วินาทีเท่านั้นค่ะ ในประเภทที่ 5 กันเชียง 100 เมตรหญิงที่ 1 ตกเป็นของฝนปลายแย้มสวนเข้าเส้นชัยมาด้วยเวลา 1 นาที 6.50 วินาทีคว้าเหรียญทองในประเภทนี้ไปครอง ส่วนประเภทที่ 6 คือฟรีสไตล์ 1,500 เมตรชายชัยชนะตกเป็นของรัฐวิทย์ธรรมนันทโชติว่ายเข้าเส้นชัยมาด้วยเวลา 16 นาที 0.61 วินาทีคว้าเหรียญทองในรุ่นนี้ไปครองได้ค่ะ และในประเภทสุดท้ายคือผลัดมิกซ์ผสมท่า 4x100 เมตรชัยชนะตกเป็นของมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีในทีมประกอบไปด้วยณวพัฒน์วงเจริญ จุฑามาศสุทธิสน ธนนชัยจันรักษา และกัญญพักซ่อสกุล รวมพลังกันว่ายเข้าป้ายมาเป็นอันดับที่ 1 ด้วยเวลา 4 นาที 10.15 วินาที คว้าเหรียญทองในรุ่นนี้มาครองได้สำเร็จ และยังส่งให้มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีครองความเป็นเจ้าสะคว้าเหรียญทองจากทุกรุ่นในการแข่งขันว่ายน้ำเมื่อวานที่ผ่านมาค่ะ มาดูที่การแข่งขันกรีฑากันบ้างนะคะ เมื่อวานนี้มีไฮไลท์อยู่ที่การวิ่ง 200 เมตร ทั้งชายและหญิง ส่วนผลการแข่งขันจะเป็นยังไง ไปติดตามพร้อมๆกันค่ะ เริ่มกันที่ประเภทวิ่ง 200 เมตรชาย ชยุทธคงประสิทธิ์ จากมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี แชมป์เก่าจากครั้งที่ผ่านมา ไม่เสียชื่อ ป้องกันแชมป์ได้สำเร็จด้วยเวลา 21.343 วินาที เฉือนเอาชนะธวัชชัยหิมเอียด ดีกรีทีมชาติไทยไปเพียงแค่ 0.399 วินาที คว้าเหรียญทองให้กับมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีเพิ่มได้อีก1เหรียญค่ะ ส่วนประเภทวิ่ง 200 เมตรหญิง แชมป์ก็ยังตกเป็นของตัวแทนจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี นั่นก็คือสุภานิชภูลเกิด ด้วยเวลา 24.033 วินาที ทิ้งห่างอันดับที่ 2 อยู่ 1 วินาที และก็เป็นเหรียญทองที่ 2 ของเจ้าตัวในปีนี้ หลังจากที่เพิ่งจะคว้าเหรียญทองแรกจากการแข่งขันวิ่ง 100 เมตรหญิงค่ะ มาต่อที่การแข่งขันรักบี้ 7 คนในรอบชิงชนะเลิศกันบ้างนะคะ ต้องเรียนให้คุณผู้ชมทราบเลยค่ะว่าเป็นเกมการแข่งขันที่เข้มข้นสนุกสนานและเร้าใจเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามผลงานของพวกเขาทั้งฝ่ายหญิงและฝ่ายชายจะเป็นอย่างไรกันบ้างไปติดตามพร้อมๆกันค่ะ ในประเภททีมหญิง ถือได้ว่าเป็นการรีแมตช์นัดชิงชนะเลิศของเมื่อครั้งที่ผ่านมา นั่นก็คือแชมป์เก่ามหาวิทยาลัยกรุงเทพ ลงสนามพบกับมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ โดยในครึ่งแรกการแข่งขันเป็นไปอย่างเข้มข้น เสมอกันที่ 5-5 แต่สุดท้ายแล้วในครึ่งหลังเป็นทางมหาวิทยาลัยกรุงเทพที่อาศัยลูกประสบการณ์
แห่งชาติครับ การกีฬาแห่งชาติก็รับลูกแล้วก็ ลุกกลับคืนขึ้นมามั่งนะครับแม่ลูกนี้
ทำคะแนนได้ในช่วงท้าย และเอาชนะไป
แม่นเลยเข้ามือหมายเลข10นะครับส่งให้
10-5 สามารถป้องกันแชมป์ได้สำเร็จค่ะ
แม่ลูกนี้เข้ามือหมายเลข13หรือเปล่าครับแม่สเต็ปขาหลอกแล้วก็วิ่งเข้ามาในเขตประตูกดเป็นทายครับ ของมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ 5 นะครับ ก็มหาวิทยาลัยกรุงเทพเป็นฝ่ายชนะนะครับ ในคู่ชิงชนะเลิศก็
ส่วนในประเภททีมชายเป็นการพบกันของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยซึ่งถือเป็นเจ้าแห่งกีฬารักบี้
เป็นกลุ่มรักอีกครั้งหนึ่ง ครับออกโดยมหาวิทยาลัยกรุงเทพหมายเลข 7
7 คนประเทศไทยและยังเป็นแชมป์เก่าเมื่อครั้งที่ผ่านมา
ทุกท่านออกไป ฝ่ายจัดการแข่งขันส่วนคู่ที่2 นะครับในรอบรองเลิศ 15คนชาย
ลงดวลกับมหาวิทยาลัยกรุงเทพ โดยการแข่งขันเป็นไปอย่างสุดมัน
เชื้อ โยนเข้าไปแล้วนะครับ
ในครึ่งแรกเป็นทางจุฬาที่เป็นฝ่ายขึ้นนำได้ก่อน
น่าจะเป็นหมายเลข 3เพชรอาชา
จากนั้นมหาวิทยาลัยกรุงเทพทำคะแนนตีตื้น
12
และเป็นฝ่ายพลิกขึ้นนำได้ในช่วงก่อนจบครึ่งแรก
หลอกกันเฉยๆไม่ได้ยังไงเสีย turnover นะครับแย่งกลับมา ยังครอบครองของ จุฬาลงกรณ์ออกข้างสนามครับ
ส่วนครึ่งหลัง
สกัด
จุฬาเร่งเครื่องกลับขึ้นมานำแต่เป็นทางมหาวิทยาลัยกรุงเทพที่สามารถตามตีเสมอได้สำเร็จ
เป็นแดนของมหาลัยกรุงเทพครับ ยังครอบครองลูกอยู่
ทำให้ต้องไปดวลกันต่อในช่วงต่อเวลา สุดท้ายแล้วค่ะมหาวิทยาลัยกรุงเทพก็เป็นฝ่ายเอาชนะไปได้ด้วยคะแนน 24-19 คว้าเหรียญทองในประเภททีมชาย และยังทำให้มหาวิทยาลัยกรุงเทพคว้าแชมป์ในกีฬารักบี้ 7 คนทั้งทีมชายและทีมหญิงอีกด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ แล้ววันนี้โอปอก็อยู่ที่สนามแฮนด์บอล มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ ในวันนี้มีรอบชิงทั้งหมด 2 รุ่นด้วยกันค่ะ บรรยากาศการแข่งขันจะเป็นอย่างไรนั้น เรามาติดตามพร้อมกันค่ะ
ในประเภททีมหญิง เป็นการพบกันของแชมป์เก่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ที่ลงสนามพบกับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย โดยรูปเกมทางจุฬาที่เป็นฝ่ายนำตลอดเกือบทั้งแมตช์แต่เกษตรก็ฮึดไล่ตามตีเสมอได้สำเร็จที่ 30-30 คะแนน จึงต้องต่อเวลาพิเศษ ซึ่งเป็นทางจุฬาที่ออกนำได้ตั้งแต่ช่วงต้น ก่อนจะประคองตัวและเฉือนเอาชนะมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ที่เป็นแชมป์เก่าไปได้ ที่สกอร์ 36-34 คะแนน และคว้าเหรียญทองมาคล้องคอได้สำเร็จค่ะ ส่วนในประเภททีมชาย เป็นการลงวัดฝีมือกันของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติแชมป์เก่าเมื่อครั้งที่ผ่านมา รูปเกมเป็นไปทางจุฬาที่เป็นฝ่ายครองความได้เปรียบตลอดทั้งเกมทำคะแนนทิ้งห่างจนชนะไปได้ 43-31 คะแนน คว้าเหรียญทองเพิ่มได้อีก1เหรียญ และยังทำให้จุฬาคว้าแชมป์ได้ทั้งหมด 2 ประเภท ครองความเป็นที่1ในกีฬาแฮนด์บอลในการแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทยปีนี้ค่ะ
และทั้งหมดนี้คือการสรุปเหรียญรางวัลนะคะรวมถึงภาพไฮไลท์และบรรยากาศการแข่งขันที่น่าสนใจที่นำมาฝากคุณผู้ชมค่ะในวันพรุ่งนี้คุณผู้ชมยังสามารถกลับมาติดตามรับชมไฮไลท์การแข่งขันรวมถึงบรรยากาศต่างๆที่น่าสนใจจากมหกรรมกีฬามหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทยครั้งที่ 48 หรือว่าดอกจานบ้านเชียงเกมกันได้นะคะในช่วงเวลา 21 นาฬิกาเป็นต้นไปค่ะส่วนโปรแกรมการแข่งขันที่นำมาฝากคุณผู้ชมกันในวันพรุ่งนี้นั่นก็คือการถ่ายทอดสดการแข่งขันกีฬาวอลเลย์บอลชายหาดค่ะที่ True Sport 7 นั้นทำการถ่ายทอดสดให้คุณผู้ชมได้รับชมนะคะติดตามกันได้ตั้งแต่ช่วงเวลา 9 นาฬิกาค่ะวันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วนะคะดิฉันณรดาก่อสุวรรณพร้อมทีมงานทุกคนต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ